กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องสมูทุกคนครับผม
สวัสดีจ้ะ เจ๊ดำนำพาวันนี้ IDOL LEAGUE จ้ะไมเคิลเบิร์นโค้ชของบ้าบอลและทีมพ่อรบไอดอลคุณคือใคร
เป็นไอดอลผมมานานแล้ว ชื่อ อายุ 26 เอง
เฮ้ย
เฮ้ยพูดไปพูดไปพูดไปเฮ้ยคนนี้เลยนะ
เป็นไอดอลผม
เดี๋ยวแต่คืนนี้ไม่มีประชุมนะ
กราบสวัสดี
เฮ้ยไม่มีเหรอทำไมไม่มีประชุม
รีบเลยนะ
ต้องมี
เอาดีๆไอดอลคุณคือใคร
จริงๆ ถ้าบอกไอดอลอาจจะเป็นเบ็คแฮมนะ
โอ้
โอ้
เดวิดเบคแฮมเดวิดเบคแฮม
โอเคมันอยู่แมนยูแต่ทุกอย่างนอกสนามในสนามด้วยเป็นไอดอล
พรสวรรค์พรแสวงครบเครื่อง
ครับทุกอย่าง
โอเคเบคแฮมนะ
เบ็คแฮม ขอบคุณพ่อด้วยนะครับ เจ๊ดำด้วยครับที่ให้ผมเป็นโค้ชครับ ก็แน่นอนที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับ วันนี้ที่ผ่านมา เหมือนเป็นประสบการณ์เหมือนเราเรียกความฟิต เฉพาะวันนี้นะวันนี้ก็อยากให้ทุกคนพยายามเก็บบรรยากาศนี้ไว้ที่มันเหมือนเป็นนักบอลอาชีพนะอยากให้ทุกคนจำอันนี้ไว้แล้วก็ทำให้เป็น inspiration ให้หน่อยในสนามที่เราเล่นแค่20 นาที ตอนนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ เล่นได้หมดเลย20 นาทีเอง ปกติเราเล่น40คืนละ40นะแล้วทุกคนเริ่มฟิตมากขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง โอเคบางครั้งเราอยู่ในสนาม มันอาจจะตึงเต้นนิดนึงลืมหน้าที่ตัวเอง ไม่เลยเหมือนเราเล่นที่สนามเทโรเลยเล่นกับเพื่อนเล่นให้สนุก เล่นอยากให้ทุกคนไม่ตื่นเต้นอยากให้ทุกคนเล่น มีความสุขนะครับ ที่จะมาเล่นดูตำแหน่งตัวเองว่า หนึ่งสองสาม
เท่
ยืดหน่อย
อะไรก็ได้ขอเท่ไปก่อน
ยืดเลยยืดเลย จริงๆแล้ว11ตัวแรกก็ใครอยากจะจ็อกใครอยากจะวิ่ง
เปียก
ขอบมากลูก
เขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมเยี่ยมนะครับผมผู้ตัดสินครับ
ตามตำแหน่ง line up เนี่ยก็ถือว่าพระกาฬเท่านั้นแต่ว่าผลงานในรอบกระชับมิตรนี่ยังไม่ดีนะครับสำหรับทางบ้าบอลอยู่ที่บอลก็คือพ่อพลบ
ครับ
เอาละครับเริ่ม battle ครับเกมคู่นี้ออกมา บอลจ่ายขึ้นมาโอ้โหตอกส้นของทางไมเคิลเบิร์ดครับขึ้นทางขวามาเอาละครับถึงเส้นหลังของทางจีโน่หัก cut back มาพ่อพลบยิงตรงนี้โอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้
พ่อผมเอง
พ่อเกือบยิงเข้าแล้ว
เข้านี่ถ้าเข้าวิ่งไปก่อนแล้ว
ยังไม่ ถึง1 นาทีเลยนะเนี่ย
นี่ถ้าขนาดไม่ถึง1 นาทีนะถ้า2-3 นาทีนี่2-3 ลูกนะ
บอลขึ้นมาเอาทะลุคืนมาบ้างครับทั้งฝั่งของเดอะฮิปฮอปดึงจังหวะเราได้บอลมา
โอ้โห
1-0เลยครับโอ้โห แม่มันสุดท้ายนี่เหมือนหลอกยิงซะเลยครับโดนดื้อๆเลยครับเขาเป็นแข่งแบบจัดอันดับก่อน
โอ้จับกูมาคู่กับมึงกูศัตรูเพิ่มอีกเยอะเลย
เอาทิ้งมาตรงนี้เดี๋ยวหาจังหวะเอียงขวายิงไปแล้วโอ้ 2-0 ครับโอ้โหจังหวะนี้ของทางเดอะฮิปฮอปครับ
โอ้โหไปเลยครับมา ที่ขออยู่เหมือนกันครับยังไม่ให้พีฮอตวางเข้ากลาง โอ้ตัดได้สวย
โอ้ยเร็วครับเลดี้อีกแล้วเลดี้โอ้ยฉีกแล้วเลดี้ลือรอจังหวะเลือกยิงโอ้ไปเลย 3-0 ครับโอ้โหขาดเลยครับตรงนี้ บอลปิ้นมา ถึงผู้รักษาประตูแล้วก็ สุดท้าย จบเกมครับ
เป็นเดอะฮิปฮอปครับชนะบ้าบอลไป3-0นะครับ บ้าบอลต่อนะครับ
ส่วนโควต้านี่ครับของตัวนักกีฬาระดับทีมชาติเป็นรีซอร์เทียเทพวิโนไทยนะครับลงก่อน
โอ้นี่ปาล์มครับปาล์ม3 บาท 5 บาทครับ
ซูเปอร์เล็กก็เพิ่งต่อยเมื่อวานในวันลุมพินีเอาละครับเกมนั้นนี้นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเริ่ม battle ครับพัตเตอร์เกี่ยวตรงนี้ 1-1 ตัดเข้าในพัตเตอร์ไหลซ้ายของรีซอร์ยิงติดบล็อกครับแล้วแถว2หวดลูกนี้ก็ข้ามคานครับ ตะวันตามไล่จักรพันธ์พรสายครับคลายบอลขึ้นมาให้ ต้องเตะ นี่ speed ต้นดีมากให้ต่อมาด้านข้างเอาแล้วครับตรงนี้ได้จี้เข้าในได้จี้เข้าในหาจังหวะเลือกแล้วได้จิ้มมาได้ชาร์จตรงนี้เข้า 1-0 ครับโอ้ไปเลยครับตรงนี้สั่นขึ้นนำไปแล้วครับอีกครั้งหนึ่งของเน็กนฤพลจ่ายขึ้นมาให้ตรงนี้ speed ของทางก้องห้วยไร่ทันก้องหาจังหวะจ่ายให้เน็กต่อลงตัวกวาดทิ้งไปได้ครับปาล์ม
โอ้ได้ปาล์ม3 บาท 5 บาทครับมาช่วยเอาไว้ครับสารยูไนเต็ดที่ได้บอลแล้วก็ลุยมาอีกแล้วครับ
เน็กนฤพลโอ้โหฉีกเลยครับฉีกเลยครับกระจายทางมาเอ้าหลุดแล้วได้ที่อ๋อพากันเองครับโอ้บ้าบอลไม่มีใครสกัดบอลเลยครับเรื่องการสื่อสารแล้ว 2-0 โดยเบิ้ลปทุมราชยิงอีกแล้วครับ
เครียดละกำลังเครียด
เอริก เอริกดัมฮักนะคะ
เอริกดับฮาร์
ซุปเปอร์เล็กนี่ก็ได้พักไปเต็มหมดแล้วพี่โดนกันเบิร์ดเน้นๆเอา
กำลังเครียด
โอกาสจะกลับเข้าสู่เกมของทางบ้าบอลครับ
เกือบแล้วเกือบตีไข่แตกได้
ครับลูกนี้ยอดเยี่ยม
เสียงจาก
แฟนคลับคุณนุกธนาดลค่ะ
มากครับเซฟของไมเคิลเบิร์นเอาไว้ได้
ซึ่งแบบว่าฮอตมากเขามากันเยอะมาก
เซฟเลยครับจังหวะนี้
ปีที่แล้วก็
จริงๆนี่คือกะว่าชัวร์นะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมีจี
เยอะปีนี้ก็เยอะเหมือนเดิมสุด
แ
โน่เติมมา
ยอดเลย
ค่เขาวิ่งไปเอาบอลจับบอลแค่เสียงกรี๊ดนึกว่ามีอะไร
แต่ยิงดูเดี๋ยวตรงนี้ ยิงไม่ห่านตัวเลยครับ
เสียงกรี๊ดสนั่นมาก
เกิดขึ้น สุดยอดสุดยอด
แล้วผู้ตัดสินคุณนพเดชเมืองงามก็เป่าจบเกมครับ
เป็นทางด้านของอีสานยูไนเต็ดนะครับจะเอาชนะทางด้านบ้าบอลไปได้2-0นะครับ ได้ประตู จากทางด้านของเน็กนฤพลแล้วก็อีกประตูหนึ่งจากเบิ้ลปทุมราชครับ
นี้อยู่กับเจ๊ดำครับผมก็
สวัสดีค่ะแฟนๆช่องแฟนบอล
เรา แฟนบอล
ยอดเลยสุดยอดเลย
ขอบคุณเจ๊มากครับคือตอนนี้
เลิศมาก
IDOL LEAGUE เราโอเคผลการแข่งขันมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการมันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง
ถั่วต้อง
เอาความรู้สึกเจ๊ก่อนเป็นยังไงบ้างกับ
จ้ะ
IDOL LEAGUE ทั้งหมดทุกเกมที่ผ่านมา
ก็บอกว่าเราก็ทำเต็มที่เพราะว่าทีมบ้าบอลเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอาจจะ การฝึกซ้อมหรือว่าการเล่นร่วมกันเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงเรารวมตัวกันช้าไปหน่อยเพราะของเขาเนี่ยเขาเล่นกันมาตั้งแต่คราวที่แล้วเขาก็เล่นกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่ว่ากันมันเป็นความเป็นการจัดการของเราแต่ภาพรวมแล้ว2เกมเราก็เล่น
เราช้าเนาะเราช้ากว่าคนอื่นเลย อ่ะ จ้ะ
เต็มที่เท่าที่เราทำได้เพียงแต่ว่าในมุมของคนที่แบบดูเกมอยู่เจ๊ว่าเราตื่นเต้นไปหน่อย
เออผมรู้สึกอย่างนั้น
เราตื่นเต้นไปแล้วเราก็ไม่ได้เล่นในเกมตัวเอง
ใช่เพราะว่าจากที่เราซ้อม 2-3 ครั้งหลังสุดอะเราดีขึ้นทุกครั้งเลยเนาะเออแต่พอ
มันดีขึ้นใช่มันดีขึ้นแต่วันเนี้ยมันกลายเป็นว่าลงไป BG อ่ะสนาม BG อ่ะกองเชียร์เยอะๆอ่ะ
จริง มันก็ต้องขาสั่นกันมั่ง
มีการตื่นเต้นกันเป็นเรื่องปกติก็ไว้เที่ยวหน้าใหม่
โอเคยังเอาอีกเหรอ
แต่ว่า ไม่รู้เขาเอาไหม ไปถึงว่าเขาเอาเราไหม
นั่นเลย
ไอดอลลี
แม่ก็เสียเวลาพวกนี้
แต่ว่าคนที่ทำให้เจ๊ภูมิใจมากคือคนนี้
โอ้ยจริงปะเนี่ย
นี่เรื่องจริงเพราะมันเป็นไง
นี่เขาอยากถามมากเลยนะว่าเออแบบกับผมเนี่ย
ถามหน่อย ชาติเป็นไงบ้าง
มันดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นเรื่อยๆจะบอกมาตลอดจะไลน์บอกตลอดหรือแม้แต่เจอหน้าก็จะบอกตลอดเฮ้ย เพราะที่เจ๊ขอไม่ได้ขอสิ่งที่ชาติทำไม่ได้
ครับผม
ขอสิ่งที่ชาติทำได้และทำได้ดีวิ่งไล่ตัดบอลออกบอลง่ายๆฝากบอลเพื่อนเคลื่อนที่ cover พื้นที่แค่นี้เอง
ครับผม
ฟุตบอลมันต้องช่วยกันเล่น
อาจจะขี้กินขี้จุกไปหน่อยแต่ก็เจ็บแต่ก็
แต่ว่า อันนี้แป๊บนึงอันนี้เดี๋ยวจะพูดต่อ คือพอจะหวังว่าจะหวังจะพึ่งพามันหน่อย
ครับผม
จุกเจ๊จุกเพิ่งกินข้าวมาอิ่มเลยจุก
เพิ่งกินจุก
เฮ้ยคนเดียวสัมภาษณ์เขาไมค์ก็ไม่มี
อ๋อ
อันนี้
ขยันพูด
ความในใจมันแหละกูรู้แล้ว
มันแค้นผมเองนะ
จุกจุกจุกออกมานั่งไอเกมบางเกมบอกเฮ้ยท่านลงโอ้เจ๊ขาสั่นไม่มีแรงไม่ได้กินอะไรมาเลย เอาง่ายๆถ้าเกิดให้จำกัดความเป็นชื่อนักเตะสักคนหนึ่งสั้นๆนะ
อ่ะ
คอบบี้เดอะความของใหม่เมนู
เฮ้ย
ไม่ใช่มัน
อ๋อโอเคคัดเอาตรงเมื่อกี้ใช้ไอ้ตรงไม่ใช่มันเดี๋ยวตัดทิ้งแล้วเดี๋ยวส่งให้ช่องเจ๊เอาไปใช้ต่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเจ๊
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
IDOL LEAGUE วันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วเรียบร้อย เรามาถามเอริกดัมฮากันดีกว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
แพ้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 ถึงวันนี้จะแพ้ แต่เราสวย เราสวยเนี่ย
เป็นไงบ้างหลัง IDOL LEAGUE จบไปครับ
Y luego, gracias. Gracias. Y la gracias
โอ้ ไม่ต้องขอบคุณมากอะ <laughs> อ๋อโอเค
a la Madrid.